It's true, you made me happy for a while. I remember.
สวัสดีค่ะ วันนี้พัดจะพาเพื่อนๆมาทำจิ้มจุ่มและน้ำจิ้มแจ่วสูตรง่ายๆ ไปดูกันเลยค่ะ
ของที่เตรียมไว้นะคะ มีผักค่ะ ผัก แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ มีวุ้นเส้น มีเนื้อสัตว์ตามที่เราชอบเลยค่ะ วันนี้จะมีเนื้อปลา หมู กุ้งนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ แล้วก็จะมีคนอร์ก้อน ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะ ตอนนี้ต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำ ต้มๆเลย น้ำเดือดได้ที่แล้ว ก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็คนอร์ก้อนลงไปค่ะ นะคะ ใครชอบผักอะไรใส่เลย ผักผักใส่ลงไป ผักใส่ลงไป รอสักครู่ พอเดือดได้ที่แล้ว ใส่หมูสามชั้นลงไปก่อนค่ะ หมูแดง ใส่ลงไป ปลา ใส่ลงไป หมูได้ที่แล้ว ใส่กุ้งกับวุ้นเส้นลงไป คนค่ะ ได้ที่แล้ว เรียบร้อย พอเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ มีข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไป พริกป่นง่ายๆนะคะ ใส่ลงไป ตามด้วยปลาร้าฝาเขียวนะคะ ปรุงรสเรียบร้อย ปลาร้าฝาเขียวลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ คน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  เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วพร้อมรับประทาน
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise.